การตื่นขึ้นของพลังที่ซ่อนเร้นของซันจิครับองค์ชายแห่งเจอมาคนนี้ครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงประเด็นเสริมสั้นๆนะครับเกี่ยวกับวินสโมกซันจิครับถ้าเกิดว่าใครได้อ่านมังงะวันพีซตอนล่าสุดครับจากแอปมังงะพัดไปนะครับในตอนที่ 1023 ตอนนี้ครับก็จะมีเหตุการณ์ที่โซโลกับซันจิเนี่ยกำลังร่วมมือกันต่อสู้กับคิงและควีนครับโซโลเห็นท่าทีของซันจิที่ดูไม่ค่อยเป็นปกตินะครับเขาก็มีการถามซันจิครับว่าซันจิเนี่ยเป็นอะไรนะครับซันจิตอบกลับมาว่าตั้งแต่ที่เขาใส่ Raid Suit รอบที่2เป็นต้นมาครับร่างกายของเขามันก็รู้สึกแปลกๆครับเหมือนกับว่ามันมีอะไรบางอย่างนั้นเกิดขึ้นกับร่างกายของเขาครับโซโลก็มีความกังวลว่าไอ้แปลกๆที่ว่านี่ ดูท่าไม่ค่อยดีครับโซโลก็เลยเด็บๆไปนิดนึงครับว่าอย่ามาถ่วงแข้งถ่วงขาโซโลนะกำลังต่อสู้แบบเข้าด้ายเข้าเข็มนะครับแต่สิ่งที่ซันจิตอบกลับมาน่าสนใจครับเขาบอกว่าไอ้ที่รู้สึกแปลกๆเนี่ยซันจินั้นไม่ได้รู้สึกแย่ซะหน่อยนะครับแล้วถ้าไม่ได้รู้สึกแย่จะรู้สึกแบบไหนล่ะครับก็ตีความหมายไปได้ในทิศทางเดียวแหละครับว่าไอ้ความรู้สึกแปลกๆที่ว่านี้ครับน่าจะเป็นการส่งผลทางด้านบวกต่อตัวซันจินะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันครับที่เราเนี่ยกำลังจะได้เห็นความสามารถใหม่เห็นพลังใหม่ของซันจิที่ได้รับผลกระทบหลังจากการใส่ Raid Suit ก็เป็นได้ครับเพราะ Raid Suit เนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีของเจอมาครับ Raid Suit แต่ละตัวนั้นจะทำขึ้นมาเพื่อ support ส่งเสริมการต่อสู้ให้มันมีความเหมาะสมกับแต่ละคนอยู่แล้วครับอาจเป็นไปได้ครับว่าพอซันจิใส่ Raid Suit นะครับมันอาจจะมีการกระตุ้นภายในร่างกายของซันจิครับทำให้มีการ power up ขึ้นมาพลังที่ซ่อนเร้นนั้นตื่นขึ้นมาครับในอดีตซันจิเองก็เคยได้รับการทดลองถูกเปลี่ยนให้เป็นพวกคนเหนือมนุษย์นะครับแต่ว่าตัวซันจิเองครับไม่ได้ประสบความสำเร็จในการทดลองครั้งนั้นครับส่วนพวกเหล่าพี่ๆน้องๆของซันจิเนี่ยก็ประสบความสำเร็จกันทุกคนนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่แปลกแหวกแนวแหกข้อสุดๆนะครับคือซันจิเนี่ยมันเป็นแฝดสี่ครับ3คนเนี่ยเขาประสบความสำเร็จในการดัดแปลงหมดเลยครับก็เลยจะงงๆตรงที่มันก็เป็นแฝดเหมือนกันนะครับสภาพร่างกายก็น่าจะคล้ายๆกันหมดนะครับแต่ทำไมซันจินะครับถึงไม่ได้ประสบความสำเร็จในการดัดแปลงร่างกายครั้งนั้นครับแต่จากตอนล่าสุดที่ซันจิพูดมาว่าร่างกายเขามีความแปลกๆมีความผิดปกติที่มันเปลี่ยนไปอย่างนี้ครับพลังของซันจินั้นอาจจะตื่นขึ้นมาในเวลานี้ก็ได้ครับคือตื่นขึ้นมานะครับแต่ว่าตื่นช้ากว่าชาวบ้านชาวช่องก็หน่อยนะ รอมาทั้งชีวิตนะครับพลังเพิ่งจะตื่นอะไรประมาณนั้นนะสถานการณ์ล่าสุดของซันจิตอนนี้เนี่ยกำลังเผชิญหน้าต่อสู้กับควีนครับโดยพลังใหม่ล่าสุดที่ซันจิมีก็คือการใส่ Raid Suit นั่นแหละครับและอย่างที่เราเห็นครับก่อนหน้านี้ซันจิมีการใส่ Raid Suit ต่อสู้กับเพจวันครับซึ่งก็ดูแล้วเป็นอะไรที่แบบน่าตื่นตาตื่นใจครับแต่ว่าระดับพลังของซันจิหรือการ power up ของซันจิในการต่อสู้ศึกสุดท้ายครั้งนี้ครับมันดูไม่ได้เก่งเว่อร์หรือเก่งแบบโดดๆขึ้นมาครับคือถ้าจะเอาไปเปรียบเทียบระหว่างลูฟี่กับโซโลนะครับคือไอ้2ตัวนี้เนี่ย buff พลังไปไกลมากเลยครับผมหลังจากที่เราเห็นฝีไม้ลายมือการต่อสู้ของเขาในตอนล่าสุดนะครับผมอย่างลูฟี่ครับฝึกริวโอระดับสูงสำเร็จแล้วก่อนที่จะไปต่อสู้กับไคโดครับก็มีการใช้หมัด Red Rock นะครับโหดๆอะไรกันไปครับไม่พอนะยังมีการพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับระหว่างต่อสู้ครับ เป็นฮาคิราชันระดับสูงครับส่วนทางด้านโซโลครับ buff พลังขึ้นมาอย่างเยอะเลยครับเมื่อเขาสามารถควบคุมดาบเอ็นมาได้ครับโจมตีไคโดหนักๆได้ครับจะง้างดาบฟันไคโดอย่างเงี้ยสามารถที่จะทำให้ระดับจักรพรรดิผวาได้เลยครับไอ้สองคนนี้เนี่ยเรียกว่าเห็นพัฒนาการอย่างชัดเจนเลยครับแต่สำหรับซันจิเนี่ยมันยังดูลูกผีลูกคนอยู่ครับการอัปเกรดพลังพัฒนาการทางด้านพลังมันดูยังไม่ได้ชัดมากครับเลดสูตรที่ได้มามันก็ดูมีลูกเล่นในการต่อสู้ดีครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเก่งขึ้นกว่าเดิมอะไรขึ้นมามากมายครับตอนที่ซันจิเผชิญหน้ากับคิงครับก็ยังดูจืดๆอยู่ครับยังไม่ได้มีการโชว์ฝีไม้ลายมืออะไรมากนะครับเพราะฉะนั้นในการต่อสู้ครั้งนี้ครับที่ต้องเป็นการตัดสินกับควีนแล้วนี่ครับหลังจากที่ซันจิเนี่ยไม่ได้มีบทบาทเป็นเรื่องเป็นราวอะไรก่อนหน้านี้ครับระดับพลังของซันจิรวมถึงเลดสูตรของเขาณปัจจุบันนี้เนี่ยอาจจะเป็นปัญหาเหมือนกันครับในการต่อสู้กับควีนครับสิ่งที่ทำให้ซันจินั้นมีเปอร์เซ็นต์ชนะมากขึ้นมีความได้เปรียบในการต่อสู้ครั้งนี้มากขึ้นครับก็ต้องไปหวังเอาตรงที่ซันจิเขาบอกมาตอนล่าสุดครับว่าไอ้ร่างกายที่มันแปลกๆไปผิดปกติไปของเขานะครับมันส่งผลทางด้านดีครับและพลังของเขาที่เคยได้รับการทดลองจากเจอมาเนี่ยครับกำลังจะตื่นขึ้นครับทำให้ซันจิเนี่ยได้รับ buff พลังครับพลังที่หลับไหลอันอย่างยาวนานมาทั้งชีวิตนั้นตื่นขึ้นครับ power up มากขึ้นนะครับในการต่อสู้กับควีนครั้งนี้ครับเพื่อทำให้ตัวซันจินั้นได้รับชัยชนะครับส่วนตัวคิดว่ายังพอเป็นไปได้อยู่ครับที่ซันจิเนี่ยจะมีพลังใหม่ที่ตื่นขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาในระหว่างการต่อสู้กับควีนครับเพราะอย่างที่ยกตัวอย่างไปครับทั้งลูฟี่และโซโลเนี่ยครับมีการพัฒนาขึ้นอย่างชัดเจนครับในระหว่างการต่อสู้กับไคโดครับมีแต่ซันจิคนเดียวครับที่ยังดูแห้งๆอยู่ยังอยู่แล้วไม่ได้โชว์ของอะไรมากครับก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีบทเป็นเรื่องเป็นราวนะ คงต้องมีการโชว์ฝีไม้ลายมือกู้ชื่อเสียงกลับคืนมาครับในการต่อสู้กับควีนครั้งนี้ครับและประเด็นสำคัญนั่นแหละครับคือต้องมีพลังที่มันมากขึ้นกว่านี้ครับเพื่อที่จะโค่นล้มควีนให้ได้ครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับโอกาสที่เป็นไปได้ครับกับการตื่นขึ้นของพลังที่ซ่อนเร้นของซันจิครับองค์ชายแห่งเจอมาคนนี้ครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้เนี่ยเป็นแนวคิดแล้วก็การวิเคราะห์ของผมเองครับส่วนเรื่องราวในเนื้อเรื่องนั้นจะเป็นยังไงซันจิจะมีพลังใหม่ในการต่อสู้กับควีนไหมครับก็ค่อยรอดูกันอีกทีนะครับและสำหรับเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงครับซันจิจะต่อสู้กันแบบจืดๆแบบนี้ไปเลยไหมครับหรือว่าจะมีการอัปเกรดอัปเดตพลังของซันจิครับแล้วค่อยต่อสู้กับควีนจนถึงขั้นเอาชนะได้ครับลองแสดงความคิดเห็นกันมาดูได้อีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ครับเราคงต้องจากกันไปก่อนแล้วครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ